ผู้ละราคะโทสะโมหะ ระดับโสดาบัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ละธรรมหกอย่างแล้ว เป็นผู้ไม่ควรเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ความเป็นโสดาบัน ไม่ละธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า ไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้คือ ไม่ละสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่ากายของตน ไม่ละวิจิกิจฉา ความลังเลในปฏิปทาทางดับทุกข์ ไม่ละสีลัพพตปรามาส การถือเอาศีลและพจน์ผิดความมุ่งหมายที่แท้จริง ไม่ละอัปปายะคมนิยราคะ ราคะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ไม่ละอัปปายะคมนิยโทสะ โทสะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ไม่ละอัปปายะคมนิยโมหะ โมหะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล เป็นผู้ไม่ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมหกอย่างแล้ว เป็นผู้ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ละธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า ละธรรมหกอย่างเหล่านี้ คือ ละสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่ากายของตน ละวิจิกิจฉา ความลังเลในปฏิปทาทางดับทุกข์ ละสีลัพพตปรามาส การถือเอาศีลและพจน์ผิดความมุ่งหมายที่แท้จริง ละอัปปายะคมนิยราคะ ราคะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ละอัปปายะคมนิยโทสะ โทสะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ละอัปปายะคมนิยโมหะ โมหะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล้ว เป็นผู้ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทาดังนี้แล